กราบสวัสดีครับชาวบางคล้าแอร์ซอฟทุกท่านนะครับวันนี้มารีวิวเจ้าตัว blank gun SUR 2004 นะครับตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 4,300 บาทแถมลูก10 นัดฟรีค่าส่งนะครับผู้ซื้อต้องมีอายุ 20 ปีขึ้นไปแล้วและใช้หน้าบัตรประชาชนในการซื้อ นะครับและ ไม่มีเก็บปลายทาง นะครับแล้วก็ไม่รับดัดแปลงใดๆทั้งสิ้น นะฮะไม่มีปืนแปลงในนี้นะครับนะ ต้องเข้าใจตรงกันนะครับว่าผมไม่รับแปลงอยู่แล้วนะครับก็ย้ำหลายรอบหลายกระบวนการหลายท่าทางเหลือเกิน นะครับ <laughs> มา ดูเจ้าตัวนี้กัน นะครับ ตัวปืนนะครับตัวนี้ก็มีแค่ปืนกับแมกกาซีนนะครับ 4,300 นี่ได้ลูก10 นัดนะครับแต่ตอนนี้มีตำหนิอย่างเดียวคือเจ้าของเก่าเขาพ่นสีมานะครับพ่นสีมาก็เลยอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นะครับ ภายนอก นะครับเนี่ยเขาพ่นสีมาเองนะครับแต่เลขปืนยังอยู่นะตรงนี้นะครับ นี่เลยพ่นสีมาเองสีก็เลยจะไม่ค่อยสวย นะครับ มาดูภายในนะครับ ปึ๊บ ก็ถือว่ายิงมาพอสมควรนะครับแล้วก็มายิงที่ผมอีกนิดหน่อยนะครับ ฉีดล้างไปเลยนะครับ ถ้าเล่นแบงก์กันอยู่ผมแนะนำว่าให้ล้างด้วยนะครับไม่ล้างพังแน่นอนนะครับ ผมก็ว่าหลายๆคนก็น่าจะล้างกันนะแต่ผมก็ย้ำอีกครั้งครับว่าให้ล้างนะครับเพราะว่าถ้าไม่ล้างเนี่ย โอกาสที่จะพังค่อนข้างสูงมากนะครับ นะ โอเคนะเรียบร้อยนะครับ ชุดล่างชุดบนนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้หนักที่สุดก็คือนะครับเจ้าตัวห้องเข็มของเขานะครับเพราะว่าเขม่าชอบไปเกาะตามห้องเข็มต่างๆทำให้ปืนเราเสียหายได้ นะครับ เรียบร้อยนะครับเท่านี้แมกกาซีนนะครับเหมือนเดิมนะครับอัดเข้าไปแบบนี้ นี่เลยนี่หน่อยๆพอนะครับเพราะว่า เต็มที่ก็ล้างแค่คราบเขม่าถ้าอยากจะให้สะอาดคือถอดเจ้าตัวสปริงออกมาล้างได้เลยนะครับใช้หาอะไรก็ได้แทงเข้าไปแล้วก็เลื่อนตุ่นแม็กออกระวังกระเด้งหายแนะนำว่าตอนจังหวะแทงเนี่ยให้แทงท่านี้นะครับเนี่ยแทงแบบนี้ ปึ๊บเพื่อให้มันกระเด้งออกด้านล่างนะครับแล้วหาผ้ารองนิดนึงกันมันกระโดดนะครับถ้าผ้าเนี่ยมันมีโอกาสกระแทกปุ๊บมันกระเด้งใกล้ๆแต่ถ้าไม่มีผ้ารองเนี่ยวางกับพื้นเนี่ยมันกระเด้งไกลเดี๋ยวมันจะหายเอานะครับ <laughs> นะฮะ นะ อ่ะนี่เลยนะครับ ทำสะอาดนิดนึงนะเช็ดเพื่อดูก่อนว่ามันเลอะอะไรตรงไหนไหมตรงไหนควรจะล้างเพิ่มไหมอันนี้ผมเช็ดออกก่อนเพราะเดี๋ยวลงจระบีขาว นะครับ นะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมลืมนะครับก็คือ นี่เลยเห็นอะไรไหม คราบสีดำๆนั่นคือเขม่านะครับที่เข้าไปจับตามซอกตามซอยของเจ้าตัวแมกกาซีน นะครับ นะ ไม่ใช่แมกกาซีนตามร่องไอ้นี่ช่องคัดไอ้ฝาไอ้ขอล้างปอก นะครับ อย่าลืมนะครับว่าลงซิลิโคนล้างให้เกลี้ยงนะครับใช้โซเนกล้างเลยก็ได้นะครับเพราะ blank gun ส่วนใหญ่จะเป็นโลหะหรือเป็นเหล็กบางชิ้นนะครับแนะนำว่าใช้เป็น โซเนกไปเลยเพราะว่าจะได้ไม่ต้องมา กลัวเรื่องสนิมนะครับ จริงๆผมถ้าตอนนี้ผมช่วงนี้ผมใช้โซเนกแต่ ผมไม่ไหวกับกลิ่น ผมไม่ค่อยถูกกับกลิ่นโซเนกเท่าไหร่กลิ่นได้กลิ่นแล้วแม่งคัดจมูกมากผมเลย เปลี่ยนมาใช้เป็น ไอซิลิโคนเหมือนเดิม นะครับไม่ไหว ได้กลิ่นแล้วเวียนหัวเล็กน้อยนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็น เจ้าตัวนี้ดีกว่าซิลิโคนเหมือนเดิมดีกว่านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาตัวรอง guide rod ออกก่อนบูท guide rod นะครับ ออกก่อนไหนมันถอดได้แล้วผมก็ถอดเลยแล้วกัน นะครับแล้วก็ลงจระบีขาวลงไปเลยนะครับ เชื่อเพื่ออัตราการหล่อลื่นอ๋อบัสจริงๆเลย เรียบร้อยนะครับ อันดับต่อไปก็ใส่เจ้าตัวแกน guide rod กับ guide rod เข้าไปก่อนนะครับ ใส่ตัวนี้ก่อนตัวรอง guide rod นะครับ ตัวล็อกของเขานั่นเองนะฮะใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ใส่ตัว guide rod กับแกนตัวรอง guide rod แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ ปึ๊บ ลืมมานกลงแม่ลืมได้ไงเนี่ย นะฮะ ปึ๊บใส่ลงปักปั๊บ ล็อกแปะลั่นโชะใช้ได้ ฮิฮินะครับแล้วก็เช็ดคราบที่เป็นน้ำมันที่มัน ซึมออกมานะครับเท่านี้ก็เรียบร้อยพร้อมลั่นแล้วนะจ๊ะตัวนี้ระวังนิดนึงนะครับ SUR ไกเขาเป็นพลาสติกนะครับเวลายิง ก็บรรจงนิดนึงนะครับค่อยๆนะครับไม่ต้องไปกดไกแรงนะครับเพราะแค่นิดเดียวไกเขาก็ลั่นแล้วเนี่ย ไม่ต้องไปแบบกระแทกกระทันเอามันนะครับหักนะเห็นหักกันมาหลายคนแล้วนะ SUR นะ แล้วโอ้โห แล้วเป็นไกที่หายากมากๆนะครับ ไม่รู้ที่ไหนยังมีขายหรือเปล่าพี่ยังไม่รู้เลยผมยังหาไม่ได้เลยนะครับ ก็เล่นให้ ระวังกันสักนิดนึงนะฮะเพราะ blank gun อะไหล่หายากนะครับ นะ โอเคก็ประมาณนี้ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว SUR 2004 นะครับลิ้นพันกันนะ ก็ตัวนี้ผมจะลอง test ด้วยลูกปลอกเงินนะครับ1นัดแล้วก็ปลอกทอง1นัดผมไม่แน่ใจว่าปลอกเงิน มันมีปัญหาไหมนะครับเพราะผมเคยลอง test แล้วตัว SUR เหมือนจะมีปัญหากับปลอกเงินแล้วยิงไม่ลั่น นะครับก็จะเป็นปลอกทอง1นะครับแล้วก็ปลอกเงิน1นะครับเอาปลอกเงินไว้ อันบนสุดนะครับเพราะอยากรู้นะฮะ อ่ะก็ใส่กับอึ๊บอ่ะอันนี้ปลอกเงิน ปลอกเงินด้านบนนะครับปลอกทองอยู่ด้านล่างนะครับเห็นไหม นะครับผม จำนวน2นัดนะครับ ยิงได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แสดงว่ามันไม่เหมาะกับพวก เรียกว่าปลอก อาจจะใช้ปลอกเงินไม่ได้นะฮะอาจจะต้องเป็นปลอกทองเท่านั้นเนาะอ่ะ มาดูกันนะครับ2นัดนะครับเงิน1ทอง1นะครับผม ไม่ลั่น นะครับ ลองลูกปลอกทองซิว่าถูกโฉลกกับไอ้เจ้าตัวนี้หรือเปล่านะครับ เนี่ย ต่อเข้านะ อันนี้ผมลองไอ้ปลอกอันเนี้ยผมลองยิงกับตัวเขาเรียกว่าอะไรนะลองยิงตัวเนี้ย2รอบแล้ว ไม่แตกนะครับแต่ผมลองเอาอีกปลอกหนึ่งที่ยิงเหมือนซ้ำเหมือนกันเนี่ยเอาไปอีกกระบอกยิงมันยิงได้นะครับ อ่ะมาดูปลอกทองนะครับ ปลอกทองนะครับ กิฟไม่ถนัดเลยเว้ย <laughs> ยิงได้ปกตินะครับเห็นไหมว่าเจ้าตัวเนี้ยไม่เหมาะกับลูกปลอกเงิน นะครับใช้แต่ปลอกทองนะครับลูกแถมเป็นปลอกทองนะครับ นะปลอกทองช่วงนี้ก็หายากเหลือเกินนะครับกับปลอกกับลูกปลอกทองเพราะว่า ปลอกเงินมันหาง่ายกว่าถ้าพูดตรงๆนะลูกปลอกทองหาค่อนข้างยาก นะครับผม โอเคนี่นะปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้างไม่มีปัญหานะครับเล่นเสร็จแล้วนะครับอันดับแรกเราเคลียร์แม็กออกก่อนปึ๊บ ดึงสไลด์ถอยหลังลงแบบนี้ ลั่นไกทิ้งทุกครั้งหลังจากเล่นเสร็จ นะครับเล่นแล้วก็อย่าลืมล้างนะครับ blank gun มันยังถือว่าเป็น ปืน สิ่งเทียมอาวุธที่มีเขม่า ใกล้คล้ายๆปืนจริงนะครับทำให้พวกเขม่าก็ไปเกาะตามจุดต่างๆของปืนได้ อาจจะทำให้เกิดการเสียหายเกิดขึ้น นะครับนะถ้ากระพังขึ้นมาก็ชิบหายครับ อะไหล่ blank gun หายากเหลือเกินนะฮะ เล่นอย่าลืมล้างทำความสะอาดนะครับผมโอเคเนาะก็ประมาณนี้ครับท่านใดสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บีบีกันฉะเชิงเทรา line @bkairsoft นะครับหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ